ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ก็มีโอกาส น้อมชีวิตสูงวัย ก็ได้เห็นสิ่งที่เป็นไปต่างๆของพวกเรา ในการที่ใช้ชีวิต นะตั้งแต่ยุคโบราณ จนมาถึงยุค โลกยุคใหม่ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องตักเตือนตัวเรา กันอยู่เสมอนั้น ก็เป็นเรื่อง การดำเนินชีวิตของเรา ก็ได้เห็น นะภาพในอดีต ก็มีท่อนไม้ ลอยในแม่น้ำ นะก็ปล่อยไปตามกาลเวลา ถึงปลายทางเมื่อใด ก็ไม่ทราบ อาจจะมี ขาดตกบกพร่องสูญหาย ไปบ้าง ก็น่าจะมี เขา เรียกกันว่าล่องซุงตามแม่น้ำ ก็คือปล่อยไปตามน้ำ นะแล้วก็สิ่งที่ น้อมสู่ชีวิต พวกเรา พุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัย ก็มีความ สำคัญที่จะต้องน้อม วิถีชีวิตโดยการสร้างกำลังใจ สร้างความมุ่งมั่น พร้อมที่จะใช้ชีวิตของเราจนถึงปลายทาง ไม่ได้ปล่อยให้ เสียโอกาสของการทำหน้าที่ในชีวิตเรา สิ่งสำคัญที่เป็นกำลังใจ ก็ต้องพิจารณา ธรรมชาตินะที่ได้เห็น ปล่อยไปตามกาลเวลาไม่ได้ใส่ใจ ในเรื่องหน้าที่ของเรา ของตนต่างๆที่จะ ใช้ชีวิต ในกระแสโลก แล้วก็ใช้ชีวิตตามกระแสธรรมคู่กัน ความจริงกระแสธรรม เป็นเรื่องสร้างกำลังใจ นะและก็ให้เข้าใจชีวิตตามความเป็นจริงของ ตนนะของพุทธบริษัทสี่ ที่ต้องมุ่งมั่น น้อมเสมอเรื่องหน้าที่กายวาจาใจของเรา สิ่งเหล่านี้ต้องมา ให้กำลังใจเสมอสิ่งที่จังหวะชีวิต ในสังคมนะที่เราอยู่ เป็นกิจวัตรประจำวัน หรือสังคมทั่วโลก ก็ตาม ในยุคโบราณทำให้เราได้เห็น ความเป็นธรรมชาติของคนยุคโบราณ นะมีความสนใจในการพัฒนาจิตใจ ซึ่งมีสมาธิตั้งมั่น แต่เนื่องจาก การเวลาเปลี่ยนแปลง จนโลก วิวัฒนาการ ไปสู่สังคมยุคใหม่นะไม่มีความลับประการใด ในการที่จะใช้ชีวิตประจำวันกัน การประกอบสมาชีพ หรือจะประกอบมิจฉาชีพใดๆก็ไม่มีความลับ ก็สามารถเปิดเผย หรือสามารถเข้าถึงกัน ในสมัยโบราณ การใช้ชีวิต ก็ตามปกติ แต่เนื่องจาก ถ้าเราไม่ได้น้อมในพระธรรมคำสอน ในเรื่องความมุ่งมั่น ความกตัญญู ก็ทำให้ อาจจะหมดโอกาส ของการที่ใช้ชีวิต นะด้วยความตั้งอกตั้งใจกันได้ นะถ้า สิ่งใดก็ตามถ้าเราไม่สังเกตให้ดี เราอาจจะต้อง เสียโอกาสเหมือนกัน ปล่อยให้ชีวิตไปวันๆนะไม่มีเป้าหมายของชีวิต ทั้งสิ่งที่เป็นภายนอก สิ่งที่เป็นภายใน นะมี มนุษย์เราเนี่ยก็จะมีเรื่อง ความอยากมีความไม่อยากมี ความอยากเป็นความไม่อยากเป็น มีสิ่งถูกใจไม่ถูกใจ ในสิ่งเหล่านี้ต้องมานั่งพิจารณา ในสิ่งที่เราต้องทำ หน้าที่ของเรา พวกเราทั้งหลายที่ได้มีโอกาส นะสร้างกำลังใจให้ตนนั้น นะสิ่งที่เป็นกำลังใจเสมอตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันนั้น ก็คือความจริงในพระธรรมคำสอนก็คือสัจจะนะที่จะต้องเกิดแก่เจ็บตาย ถ้าเราปล่อยปละละเลยนะไม่ ได้น้อม กิจกรรมในการใช้ชีวิต ในเป็นในการที่จะตักเตือนตัวเราให้มีพลังงาน ภายในและความมุ่งมั่น ก็จะแข่งขันไปตามความคิดนะ ต้องมุ่งหน้าสู่การพัฒนาทางหนึ่งทางใด เพื่อจะสู่เป้าหมายของชีวิตทางเดียว แต่เนื่องจากการที่ มุ่งหน้าทางเดียวนั้น ก็จะไม่เข้าใจในชีวิต ความเป็นจริงของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นะแล้วก็สามารถที่จะทำความดีงาม ให้เกิดขึ้น ความดีงามไม่ต้องรอให้หน้าที่ แต่ต้องมี ความสูงส่ง แต่การกระทำหน้าที่ อย่างหนึ่งอย่างใด ถ้าเราน้อมถึงประโยชน์ ที่เกิดขึ้นนั้น เป็นแบบอย่างอันดีถูกต้อง นั่นหมายถึงเราไม่ได้ปล่อยให้ เปรียบเสมือน ไปตามกรรมตามเวร แต่เราต้องระลึกสิ่งที่ต้องระมัดระวัง เอาไว้เสมอก็คือกายวาจาใจของเรา การระลึกระวังนั้นหมายถึงเราจะควบคุมแนวทาง ของชีวิตนะจะไม่ไหลไปสู่ทาง หนทางที่ทำให้เกิดความเสื่อม หนทางต่างๆย่อมไหลไปสู่ความเสื่อมได้ง่าย ถ้าไม่ไต่ตรองทบทวน ก็จะถูกปลูกฝังให้เราเป็นผู้ที่อยากมีอยากเป็น อยากได้ มาครอบครองแล้วก็ไม่ได้พิจารณาเรื่อง ศีลธรรม ไม่ได้พิจารณาเรื่องการระมัดระวังกายวาจาใจ นั่นหมายถึงเรา ปล่อยไปตามกรรมตามเวร ไม่ได้มีการควบคุมยับยั้ง นะ ในการที่ใช้ชีวิต อย่างรอบคอบ ความกตัญญูเป็นแนวทางให้สู่ความเจริญ เท่าที่เราได้น้อมเสมอมาตั้งแต่อดีต สู่ปัจจุบันนั้น จะได้เห็น กัลยาณมิตรของเรา ทั้งหลายที่ ใช้ชีวิตและมีความเจริญก้าวหน้า ในชีวิตก็จะประกอบไปด้วยจิตสำนึกอันดี มุ่งมั่นและก็ส่งเสริมกัน จนสามารถพัฒนาตน นะพัฒนาสังคม พัฒนาใจ ให้มีความกล้าหาญมั่นคง และเข้มแข็งที่จะใช้ชีวิตด้วยความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นนั้น ไม่ได้มีกรอบนะไม่ได้มีขอบเขต สิ่งที่ ผู้หนึ่งทำสิ่งหนึ่งได้ แต่หลายคนก็ไม่สามารถจะทำสิ่งนั้น ให้เหมาะสมกับตนได้ เนื่องจากการสั่งสมหรือการสร้างความเพียร นะได้สั่งสมมาจนสามารถ ดำเนินชีวิตของเราเป็นไปตามที่เรามุ่งมั่น หลายครั้งที่เราได้ยินได้ฟังนะกัลยาณมิตรของเรา ก็เลยบอกว่าเรียนสายนี้ มีประสบการณ์สายนี้ สายนั้น แต่พอประกอบสัมมาชีพ ไม่ได้ใช้เส้นทางสายนั้น ในการมาประกอบหน้าที่ของตน ด้วยซ้ำไปก็ได้ยินได้ฟังกันมากมาย เมื่อเราได้ยินได้ฟังอย่างนั้น ก็ทำให้เห็นว่า แนวทาง ของชีวิตนั้น ก็จะต้องมีแนวทางของความตั้งมั่น เพื่อจะไม่ให้ตกต่ำไหลไปสู่สิ่งที่ ไม่มีกำลังใจ หลายครั้งจะได้ยินได้ฟังพวกเราเกิดความท้อ สลดหดหู่ใจ ที่ใช้ชีวิตแล้วไม่ได้รับความสำเร็จในชีวิต ในการครองเรือนก็ดี การประกอบหน้าที่การงานก็ดี หรือสิ่งที่เราคาดหวังต่างๆนะก็ไม่ได้สมหวังที่เราปรารถนาจะให้ มีให้เป็น ให้ได้ตามที่เราประสงค์ แต่สิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่าเราใช้ธรรมะ พระธรรมคำสอน มาเก็บรักษาว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่เที่ยง ย่อมไม่สามารถจะยึด มั่นถือมั่น กันเอาไว้ เป็นเส้นทางถาวรได้ หลายครั้งที่เราได้น้อมของใกล้ๆตัว เสมอ ภาพที่เห็น กับสิ่งที่เรา ได้ยิน บางทีก็ไม่ได้ตรงกัน เนื่องจากภาพที่เห็นนั้น สำหรับผู้ที่ฝึกอบรมตนเอง ก็จะมีความพอดีมีความพอเพียง แล้วก็ขยันหมั่นเพียรในการที่จะใช้ชีวิต ให้เกิดประโยชน์ ตลอดเวลา เมื่อมีความมุ่งมั่นใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ตลอดเวลานั้น นั่นหมายถึงสร้างความเพียร พร้อมทั้งมีการฝึกกำลังใจของตนไปด้วย การฝึกกำลังใจ ที่ได้มีประสบการณ์เห็นผลนั้น ก็จะใช้เรื่อง เป้าหมาย ของพระธรรมคำสอน ที่สุดนำมายึดถือเอาไว้ในใจ นั่นหมายถึงความพ้นทุกข์ ทางใจ และถึงที่สุดนั้น เราก็มีความตั้งใจ ที่จะพัฒนาตน เข้าถึงความเป็นที่สุด ของรูปธรรมแล้วก็นามธรรม ถ้าเราไม่ได้ฉุกคิด ได้ตักเตือนตัวเรากัน สิ่งเหล่านี้ก็เท่ากับเราปล่อย เป็นไปตามเวรตามกรรม โดยที่เราอ้างเหตุ อย่างนี้นั่นหมายถึงเรา นะไม่มีจิตใจที่มีพลัง ที่จะปรับวิถีชีวิตนะไปสู่การ เรียนรู้ในโลกยุคใหม่ยุคเก่า ในเรื่องปัจจัยสี่ที่จะหล่อเลี้ยงชีพ พอได้ยินได้ฟังบางท่านก็จะบอกว่าตอนนี้ มีเงินสวัสดิการ ก็รอคอย นะคาดหวังเหล่านั้น เป็นการหล่อเลี้ยงชีพ แล้วก็ได้ยินเช่นกัน ก็ไม่ต้องประกอบหน้าที่อื่น รอคอย แต่ผู้ที่นำมาแจก นำมาให้ นั่นหมายถึงใช้ชีวิต ขาดเป้าหมาย เปรียบเสมือนลอยไปตามวาระ ใครบ้างจะเป็นผู้ให้ นั่นหมายถึงเราไม่มีกำลังมุ่งมั่น ที่จะใช้ชีวิตของตนด้วยความกล้าหาญ โดยการสร้างประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน อย่างไร ก็เชื่อเหลือเกินตามโลกยุคใหม่ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร มีระเบียบวินัย ดูแลตนเองดูแลสิ่งที่รอบข้าง ของตนนั้น ก็เชื่อมั่นเช่นกัน ถ้ามีความมุ่งมั่น เราไม่ต้องรอคอย ว่าจะต้อง มี ผู้หนึ่งผู้ใดมาส่งเคราะห์ มาอุปถัมภ์ค้ำคูณ แต่สิ่งที่เราต้อง มีความเพียรนั้นก็คือสัจจะความจริงของชีวิต เมื่อเราเห็นว่าชีวิตเราชีวิตทั้งหลายในโลกไม่เที่ยง นะไม่สามารถบังคับบัญชาได้ นั่นหมายถึงเราจะเริ่มมีกำลังใจ ให้ตนนั้น กล้าหาญที่จะใช้ชีวิต ไม่ได้เกี่ยงงอน ว่าสิ่งนั้น สุจริต และต้อยต่ำประการใด คำว่าสุจริตนะเป็นเส้นทาง นำไปสู่ความเจริญ ก็จะได้รับความไว้วางใจ จากผู้หลักผู้ใหญ่จากพ่อค้าคู่ค้า เหล่านี้ สำคัญใจเขาใจเรา เมื่อเรามุ่งมั่นเนี่ยนะ บุคคลหนึ่งอาจจะไม่ได้สอดคล้องต้องกัน บุคคลที่สอง ก็มีโอกาส นะสักส่วนหนึ่ง ก็ถือเป็นแนวทางของการใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ แล้วก็มุ่งมั่น นะฝึกตนให้ ทำหน้าที่โดยชอบ เมื่อเราฝึกตน ก็คือการ ไม่ได้ปล่อยปละละเลยตน ให้ตนนั้น ไปตามยถากรรม แต่ตนนั้น จะมีความเพียร มุ่งมั่น ในกิจกรรมที่ตนนั้นรับผิดรับชอบ ถ้าเรามีจิตสำนึกนะ แล้วก็ระมัดระวังตนในสิ่งที่ได้พูดได้คิดได้กระทำนั้น ก็จะเดินทางนะไปสู่ เขาเรียกการเลี้ยงชีพ แล้วก็สามารถพัฒนาจิตใจ เพื่อเข้าถึงการ มีเป้าหมาย ของชีวิต ชีวิตพวกเราทั้งหลายที่เกิดมาล้วนแล้วแต่ต้องรับ ชะตากรรมที่ตนนั้นได้เกิด แล้วก็ต้องเวียนว่ายไปสู่วัฏฏะสงสาร ก็ต้องมีใช้ชีวิตเยาว์วัยท่ามกลางถึงสูงวัย ก็ล้มหายตายจากกันไป จน หลายท่านก็ไม่เข้าใจ ว่าสิ่งที่เป็นการฝึกภายในนั้นเขาฝึกกันอย่างไร บางทีได้ยินได้ฟังเหมือนว่า จะเข้าใจในการฝึกการอบรม จิตใจนั้น แต่ความเป็นจริงแล้วเมื่อเราเรียนรู้ เราเติม ความมุ่งมั่นให้ตนนั้น นะไม่ได้ปล่อยปละละเลย สร้างความเพียรมีการระลึก รู้จักตัวตนของเรา จะเดินทางไปอย่างไรตามพระธรรมคำสอนไปด้วย ถ้าเราใช้ชีวิตประจำวันและเราน้อมพระธรรมคำสอนอยู่เนืองๆนั้น ไม่ได้หมายถึงเราขาด สติในการประกอบสัมมาชีพ การที่เราได้ประกอบสัมมาชีพ เรามีการกำกับการทำหน้าที่ของตน ก็คือการฝึกสติ ฝึกความมุ่งมั่นให้เกิดขึ้นกับตน เกิดขึ้นกับสังคมที่เราได้เกี่ยวข้องกัน จะไม่ปล่อยปละไปตามยถากรรมทำไปวันๆ หมดวันก็กลับบ้าน วันใหม่ก็มาทำใหม่ ถ้าเรามองด้านเดียวแบบนี้ เราจะเอาความมุ่งมั่นให้สู่ความเจริญ กันได้อย่างไร ความเจริญไม่ได้บอก วัตถุปัจจัยภายนอก แต่จะบอก สิ่งที่ใช้วิถีชีวิตประจำวัน ให้เกิดประโยชน์สืบเนื่อง ในเบื้องต้นท่ามกลาง ถึงบั้นปลายชีวิต ก็จะมีที่พึ่งของตน นะเมื่อเรามีที่พึ่งของตน เราก็จะมีความรู้สึกไม่ติดข้อง ไม่ได้โอดครวญกับวิถีชีวิต ที่ได้ผ่านประสบการณ์ ทั้งมีทุกขเวทนาต่างๆมากมาย นะก็ตาม สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็คือสิ่งที่เราได้มีโอกาสใช้ชีวิตเต็มที่เต็มกำลัง ถ้าวิถีชีวิตจะเดินทางไปสู่ความเจริญงอกงามภายนอก แต่ไม่ได้งอกงามภายใน หมายถึงจิตใจ หรือสติที่เราเรียนรู้ฝึกอบรมนั้น จนมีจนเกิดขึ้น ถ้ามีสติ นั่นหมายถึง เราเข้าใจสภาวะธรรมชาติของชีวิต ก็สามารถใช้ชีวิตเป็นไปด้วยความพอดี นะแล้วก็มีเข็มทิศของชีวิตให้เดินทาง แต่ความจริงแล้ว การเดินทางชีวิตนั้นไม่ได้บอก วัยบอกอายุ บอกจำนวนปีพศประการใด แต่ถ้าเราเชื่อโดยการยอมรับความจริงสิ่งที่เราได้เห็นได้ยิน กันทั่วไป ว่าการเกิด พอรู้สึกได้การแก่รู้สึกได้การตาย ได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องระลึก เพื่อเป็นเข็มทิศการเดินทาง ไปสู่ความเป็นจริงของชีวิตก็คือการสูญเสียการจากไป จะทำอย่างไรถ้าเราไม่ได้ฝึก ศีลสมาธิปัญญา เป้าหมายสำคัญของชีวิต ประสงค์จะให้มีปัญญาในการที่ ล้มหายตายจาก เหตุจากมีปัญญาก็คือสิ่งที่เราได้เห็นสัจธรรมของตน ว่าหน้าที่ในกระแสโลก ในการเลี้ยงปัจจัยสี่นั้น เราก็ได้ทำหน้าที่เหล่านี้ เต็มที่เต็มกำลัง ส่วนหน้าที่ทางใจ ก็ได้เห็นการคลี่คลายจากการยึดมั่นถือมั่น ว่าสิ่งที่เรามีเราเป็น เราใช้ชีวิต ก่อร่างสร้างตน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของที่เรา ยึดมั่นถือมั่น ถ้าเกิดที่ใจ นั่นหมายถึงเรามีเข็มทิศ นะไม่ได้ปล่อยไปตามวาระ นะตายแล้วก็สูญเปล่า ถ้าเราคิดในทางแบบนี้ เราจะไม่มีกำลังที่จะมุ่งมั่น สร้างคุณงามความดี คุณงามความดีเป็นของที่ต้องสร้างความเพียร ตั้งมั่นนะ จะไม่ ทำให้เรา แวะเวียนไปสู่สิ่งที่ต่ำที่ชั่วได้ นะวันนี้ก็พอสมควรกับเวลานะ ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ